ลูกลูก Lass mal. Ja. Schön sitzen. Komm, wenn du lass sitzen. Ja. Guten Morgen. Ich habe Frühstück zuerst, gell? และนี่ก็คืออาหารเช้าของโบนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการเพิ่มโปรตีนเนาะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะเอ่อไปเล่นกันนะนะคะ ช่วงบ่ายๆเนาะไปเมือง Pforzheim กันค่ะ แต่ว่าวันนี้คือแค่ไปทานข้าวแค่นั้นเองไปเที่ยวหานะคะ เราไม่ได้ไปแบบว่าเที่ยวเอ่อนอกบ้านนะ <laughs> เออเมื่อวานนี้โบก็ ไป ตัดดอกไม้มานะคะ ตรงหน้าปากซอย ก็เลยมาลองดูว่าเออเขาจะอยู่ได้นานไหมนะคะ ก็น่ารักดีนะ สีที่โบชอบที่สุดน่าจะเป็นสีขาว และก็สีชมพูพีชนี้นะคะ แบบชมพูพาสเทลว่ะ โบคิดว่าสองสีนี้คือ combination ได้แบบน่ารักมากนะคะ อ่ามาต่อกันที่อาหารเช้า <laughs> แอบนอกเรื่อง มีไข่ต้มนะคะสองฟอง แล้วก็มีกล้วยนะคะหนึ่งลูก ขนมปังโฮลวีตนะคะหนึ่งแผ่น ส่วนนี้ก็คือนมถั่วเหลืองที่โบอุ่นแล้วนะคะ บางคนอาจจะแบบชอบแบบไม่อุ่นก็ได้นะ โบคือชอบแบบนมถั่วเหลืองที่อุ่นนะคะ และก็ตัวนี้เนี่ยคือมีน้ำตาลน้อยมากๆ น้ำตาลต่ำมากๆนะคะ โบเป็นคนที่ชอบกินแบบอะไรที่มีความหวาน แต่ว่าก็ยังไม่อยากจะแบบเออหวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ บางทีเรารู้สึกว่านิดนึงก็โอเค คือแบบไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอทานอาหารเช้าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนช่วงเที่ยงๆเนาะ นี่คือสวนบ้านนานะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆบ้านเอ่อ บ้านห้องแถวนะคะ แล้วก็จะมีสวนด้านหลัง มีหมาตัวหนึ่งชื่อเจ้าลักกี้ นะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นราสเบอร์รี่แต่ว่าเขา เพิ่งจะแบบมีลูกเล็กๆนะ ยังยังไม่สุกนะคะ ยังทานไม่ได้ ก็น่าจะประมาณอีกสักเดือนหนึ่ง โอ้โห มีตัวต่อด้วยเมื่อกี้เห็นแบบบินผ่าน นะคะน้าโบชอบปลูกผักมากเลย นี่คือแปลงผักชี ตัดไปเยอะแล้วนะ คือแบบ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ เขาก็เลยแบบไม่สวย นี่คือลาเวนเดอร์นะคะ เป็นสีม่วง โบว่าลาเวนเดอร์สวยอะ่ะ ชอบมากเลยนะคะ นี่สีสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเชอร์รี่ มีน้ำพุเล็กๆนะ แต่ว่าวันนี้นะเขาไม่ได้เปิด ดูต้นเชอร์รี่ ลูกยังอ่อนๆอยู่เลยนะ ต้องใช้เวลานิดนึงกว่าจะได้กิน Wie lange dauert bis man essen kann den Kirschen? Zwei Monate?
Normal, da wäre schon fertig, ne?
Ah.
Aber das kann sein, am Anfang, dann vor drei Jahren wäre schon fertig gewesen, ne?
Ja.
Aber das kann sein, noch mehrere Monate.
อ่า น้าเคยบอกว่าน่าจะประมาณสัก เดือนหน้า นะคะ หรือว่าช่วงปลายเดือนหน้า คือตอนแรกอะน้องเชอรี่เขาก็ สุกแล้วแหละ แต่ว่ามาเจอกับอากาศไม่ดีไง ช่วงพายุแล้วก็มีลูกเห็บอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยร่วงไปหมดเลย นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะออกลูกมาใหม่ ต้นนี้หวานมากเลยนะ แล้วปีที่แล้วโบก็พลาดไปก็คือโบไม่ได้ เอ่อมาเก็บนะคะ นะก็แบบกินไม่หวานไม่ไหว ไม่รู้จะไปทำแยมทำขนมเค้กนู่นนี่นั่นแบบโอ๊ยกินไม่ทันนะ ส่วนด้านหลังนะคะ เล็กๆน่ารัก โบว่าห้องแถวส่วนใหญ่ที่เยอรมันนะคะ ก็จะมีสวนแบบนี้แหละ แต่ว่าถ้าบ้านไหนที่ไม่มีสวนก็จะ เอ่อ ก็จะไม่ค่อยร่มรื่นเท่าไหร่ โบคิดว่า เช่าบ้านมีสวนข้างหลัง น่าจะแบบว่าสนุกกว่า มีสวนไว้ให้ปลูกนู่นนี่นั่น หรือว่าไว้แบบนั่งเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกดกมาก เดี๋ยวโบจะเขียนชื่อไว้นะคะ โบลืมชื่อว่าเขาเรียกว่าเป็นผลไม้อะไร ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่า Red Currant อันเนี้ยไม่มั่นใจนะคะ เห็นไหมเริ่มมีสุกแล้ว ตัวนี้จะมีความเปรี้ยวนะคะ ทุกคนเขาจะไม่หวานเลยจะเปรี้ยวมากๆ เปรี้ยวจี๊ดเลย ทีนี้นะคะก็จะนิยมที่แบบถ้าไม่ทานสดๆนะคะ ก็จะมีแบบโรยหน้าชีสเค้กนะคะ มีความหวานตัดเปรี้ยวดูแบบ เฮ้ยลูกดกมาก ดูสดมาก
Diese
Welche Trauben ist das?
Rote.
Leute, süß oder nicht?
Ja.
Süß.
แซ่บแซ่บกัน
Manche.
Echt?
สีม่วงหวานหวาน
อ่า
เชิญก็ดีสยา
ต้นองุ่นม่วง คือโบไม่ได้
Traube eigentlich immer süß, oder?
ดูองุ่นแบบต้นองุ่นนานมากแล้ว จนลืมไปมันหน้าตาเป็นยังไง
Traube, Traube, Traube eigentlich immer süß.
Nicht immer für mich manches.
Doch, kommt doch.